ขยับไปที่จังหวัดหนองคายค่ะ หนองคายค่ะ เพิ่นก็ได้เปิดอบรมหลักสูตรอาสาปศุสัตว์ ภายใต้กิจกรรมโครงการโคแสนล้านนำร่อง เพื่อเป็นการพัฒนาและก็เพิ่มทักษะให้กับอาสาสมัครชุมชนของกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองค่ะ ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโคให้มีคุณภาพ การปรับปรุงพันธุ์ให้มีคุณภาพ และก็ตรงกับความต้องการของตลาดค่ะ ที่โรงแรมราชาโฮเทลแอนด์รีสอร์ท อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย นายจิรพงษ์ ทรงวัชรพร ประธานคณะกรรมการติดตามสนับสนุนการดำเนินงานโครงการโคแสนล้านนำร่อง เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรอาสาปศุสัตว์ ภายใต้กิจกรรมโครงการโคแสนล้านนำร่อง ที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติจัดให้มีขึ้นค่ะ
นายสุชาติ พิเมย รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาเขต 6 เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ครับ จากที่คณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่อวันที่ 18 เมษายน 67 ครับ มีมติเห็นชอบดำเนินโครงการโคแสนล้านนำร่อง ภายใต้สินเชื่อของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่า ธ.ก.ส. นี่แหละครับ วงเงิน 5,000 ล้านบาทครับ เพื่อการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เสริมให้ครัวเรือนสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ลดภาระค่าครองชีพให้กับครัวเรือนสมาชิกครับ ยกระดับการผลิตโคเนื้อที่มีคุณภาพสูงสู่ตลาดภายในและก็ต่างประเทศ ส่งเสริมการตลาด ขยายโอกาสในการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ การเลี้ยงโคคุณภาพสูง แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนครับ มีคุณภาพแล้วก็ตรงกับความต้องการของตลาด สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองแห่งชาติ จึงได้จัดให้มีการฝึกอบรมในเทื่อนี้ขึ้นครับ ซึ่งเป็นการจัดอบรมเทื่อที่ 9 แล้วครับ โดยได้ดำเนินการในพื้นที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองสาขาเขต 6 ผู้เข้ารับการฝึกอบรมครับ ก็มีสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ผู้บริหารและบุคลากรสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ผู้แทนหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องเทิงภาครัฐแล้วก็สื่อมวลชน รวมทั้งหมดนี่ 200 คนครับ